พระราชนัดดาในรัชกาลที่สอง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัชรีวงศ์ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัชรีวงศ์ มีพระนามเดิมว่า หม่อมเจ้าขาว เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระเทเวศร์วัชรินทร์ และเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประสูติเมื่อ พ.ศ. 2387 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ หม่อมเจ้าขาวได้รับราชการในตำแหน่งตุลาการศาลราชตระกูล และเป็นผู้ฉลองราชการในศาลแทนพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระเทเวศร์วัชรินทร์ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เป็นผู้กำกับศาลมรดก และตุลาการศาลฎีกา จนกระทั่งได้เป็นผู้ช่วยอธิบดีศาลฎีกา และเป็นผู้แทนอธิบดีในศาลฎีกา หลังจากนั้นได้เป็นข้าหลวงออกไปชำระความ ความผู้ร้ายและความต่างประเทศ ณ เมืองจันทบุรี สำเร็จได้ตามพระราชประสงค์ แล้วได้รับตำแหน่งผู้ชำระความในกระทรวงนครบาล ภายหลังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ ได้ทรงบัญชาการในตำแหน่ง ด้วยความวิริยะสุขุมคัมภีรภาพ สามารถอาจหาญในการที่จะพิจารณาพิพากษาคดีทั้งปวง ชำนิชำนาญในพระราชกำหนดกฎหมาย ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระยศเป็น พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัชรีวงศ์ เมื่อปีมะแม พ.ศ. 2438 ในปี พ.ศ. 2435 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นองคมนตรี ครั้งหนึ่ง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัชรีวงศ์ได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงทราบถึงประเพณีการร้องเพลงบอกบุญเป็นภาษามอญ จึงได้ทรงริเริ่มนิพนธ์เนื้อเพลงบอกบุญเป็นภาษาไทย เพื่อจะได้ร้องบอกบุญแก่คนไทยได้ด้วย ส่วนทำนองร้องยังคงเดิม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพลงบอกบุญของชาวไทยรามัญก็ได้มีเนื้อเพลงเป็นภาษาไทย และมีชื่อว่าเพลงเจ้าขาว ตามพระนามเดิมของพระองค์ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัชรีวงศ์ ประชวรโรคเรื้อรัง และสิ้นพระชนม์เมื่อเวลา 15:36 น.ของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2444 พระชนมายุได้ 57 ปี พระราชทานเพลิงพระศพ ณ วัดเทพศิรินทาวาสราชวรวิหาร เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2445 พร้อมกับพระศพของหม่อมเจ้าประภากร มาลากุล